สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมนายเดชชาติพวงเกตหรือว่าบล็อกเกอร์ราศีสไลใน โอ เค เนชั่น ดอท เน็ต นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อย หรือว่าภาษาอังกฤษเขียนว่าน้ำตกเจ็ดสาวน้อย National Park นะครับ เป็นของกระทรวงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม Ministry of Natural Resources and Environment นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูข้างในเลยนะครับทีนี้โอเคครับ นี่ครับ แล้วผมก็เดินทางมาถึงตรงทางเข้าที่เขียนว่าอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินเข้าไปดูข้างในนะครับ เดี๋ยวไปดูความสวยงามของน้ำตกเจ็ดสาวน้อยกันนะครับ หลังจากที่เราเดินมาก็จะมีเจ้าหน้าที่นั่งคอยตรวจดู ที่นี่น้ำตกที่นี่เขาดีอย่างหนึ่งคือเขาห้ามเอาพวกแอลกอฮอล์หรือของมึนเมาเข้ามาดื่มในบริเวณน้ำตกนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่นั่งเช็คอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเล่นกีตาร์เล่นดนตรีให้คนที่ผ่านไปมาฟังด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูความสวยงามข้างในน้ำตกกันนะครับ ครับผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อย แล้วผมก็เจอห้าสาวนะครับ ไม่ใช่เจ็ดสาวน้อยนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเป็นหกสาวน้อยนะครับ ขาดอีกหนึ่งขาดหนึ่งจะเป็นเจ็ดสาวน้อยนะตอนนี้หกสาวน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปสัมภาษณ์ไปถามครับมาจากที่ไหนครับ ตามผมมาครับโทษนะจ๊ะหนูหนูมาจากที่ไหนกันจ๊ะ
นนทบุรีค่ะ
จังหวัดนนทบุรีใกล้ๆกรุงเทพนี่เอง แล้วมารถอะไรกันจ๊ะ อ๋อ คือญาติญาติพี่น้องหรือพ่อแม่พามาเที่ยว อ๋อ ตั้งใจมาที่นี่เลยใช่ไหม เคยมาบ้างไหม
ไม่เคย
อ๋อ อ่าห้าสาวน้อยผมยังไม่เคยมา จริงๆมันน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับ แต่วันนี้มีแค่ห้าละห้าสาวเออหกหกหกสาวน้อยนะครับ ผมก็มาสัมภาษณ์เป็นไงครับบรรยากาศดีไหม ดีไหม
ดีค่ะ
ชอบไหม
ชอบ
อ๋อ โอเค ถ้าสาวน้อยบอกว่าชอบนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูทางโน้นอีกที่หนึ่งนะครับ โอเค คุณผู้ชมครับ แล้วผมก็มาถึงน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับ อยู่ที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนี่เองนะครับ ดูความสวยงามของน้ำตกกันนะครับ มีเสียงน้ำตกใสไหลเย็นซ่าดังซ่าๆเลยนะครับ มีผู้คนกำลังลงเล่นน้ำกันนะครับ แล้วผมพอดีผมเจอนักท่องเที่ยวชาวฟิลิปปินส์นะครับ เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์หรือ and interview เขานะครับ Hello hi
Hello, hi.
uh, where you from?
I came from the Philippines.
Here is the first time for you for น้ำตก here.
Yes, it's my first time.
uh, what's your name?
I'm Jan. <laughs>
โอเคนะครับ นักท่องเที่ยวคนนี้เขาบอกเขาชื่อแจนนะครับ ก็มาเที่ยวที่นี่นะครับ แล้วก็ดูสวยงามของน้ำตกกันนะครับ โอเคครับ ผู้ชมครับวันนี้ผู้ชมมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนี่เยอะมากนะครับ หนาตามากอาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ดูครับ มีบ้างก็เอาเสื่อมาปูมารับประทานอาหารกันนะครับ วันนี้ผู้คน มามากหน้าหลายตาหลากหลายมากนะครับ วันนี้มีลงเล่นน้ำแล้วก็ปูเสื่อกันที่ นี่คือบรรยากาศที่บริเวณน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับ ของอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับ นี่ครับ เยอะเลยครับ นี่คือความสวยงามของน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับ ดูกันครับ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับ ดูผู้คนวันนี้มาเที่ยวกันหนาตานะเพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ดูครับตรงโน้นครับ บ้างก็ปูสาปูเสือปูเสือกัน นั่งเล่นนั่งเที่ยวกันนะครับ ตรงโน้นก็มีเยอะทีเดียวครับตรงโน้นครับ ร่มรื่นครับที่น้ำที่นี่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนี่ผมว่าถือว่าร่มรื่นเลยทีเดียวนะครับ ดูแล้วน้ำก็ไม่ได้สกปรกน้ำก็ใสดีเช่นกันนะครับ